รายการต่อไป GOSSIP บันเทิง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Gossip บันเทิง
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะะ
สวัสดี bye bye เออไม่ใช่ bye bye สิสายสาย
อ่าสายๆแบบนี้นะคะกับรายการ GOSSIP บันเทิงนะคะ
ค่ะ ขอโทษไม่ได้ทำนานเลยลืมเลยอ่ะ
เอาหรอหรอหรอต้องทำ
คือ เมื่อวานเนี้ยสวมบทเป็นสาวสวยไปดินเนอร์วาเลนไทน์อื้
อ่า โอ ยน่าอิจฉา
ม ก็ไม่รู้สินะเอ
<laughs> คนมีคู่ก็แบบนี้เลยนะคะ
อ ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดเพลงนี้ให้คนมีคู่ไม่รู้หรอก
เออจริงๆนะวาเลนไทน์ผ่านไปแต่ว่าควันหลงของวันแห่งความรักแล้วก็วันดีๆเนี่ยก็ยังมีอยู่อีกนะ
ดีไหม ค่ะ ใช่แล้วเราก็ก้าวเข้าสู่นะคะเรื่องราวของความสวยความงามกันต่อเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะ topic ของเราจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่ดารา
ค่ะ อื ม
เพราะว่าวันนี้เราจะรวบรวมเอาดาราสุดฮอตนะคะที่เป็นคุณแม่แล้วแต่ยังเป๊ะอยู่
ถูกต้องนะคะเดี๋ยวนี้ในวงการเนี่ยคือเหมือนจะเหมือนเมืองนอกนะแบบว่าคือเรื่องแบบเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องที่ไม่ปิดกั้นไงแล้วก็ทุกคนเนี่ยคุณแม่มีลูกแล้วก็ยังสวยยังเป๊ะกันอยู่จนกลายเป็นไอดอลของหลายๆคนที่ขนาดว่าเรายังไม่มีลูกอ่ะหุ่นเรายังแบบไม่ดีไม่เสียเท่าเขาเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่ ถูก ใช่ไหม จริงเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเตรียมตัวกันให้ดีแล้วเลือกกันมาก็ได้นะจะเป็นหนึ่งในนี้หรือว่าจะเป็นคนที่คุณคิดเองก็ได้นะคะสี่เจ็ดสี่เจ็ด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 ส่งมาได้เลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงนะคะติดต่อสื่อสารกับพวกเรานะคะได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยค่ะทุกช่องทางเลยนะคะ
ใช่แล้วอ่ะมามากันที่คนแรก
ค่ะ คนแรกเลยแล้วกันนะคะ
ขอเดาก่อนนะจะต้องมีแบบคุณแม่ในแก๊งเขาเรียกว่าอะไรแก๊งนางฟ้า
อืม อ่ะแน่นอนสิลูกแฝด
โอ้ ทั้งคุณ
แฝดหญิงชายหญิงนะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเริ่มต้นกันเลยนะคะกับคุณนานาไรบีนา
ใช่แล้วค่ะก็เป็นหวานใจของหนุ่มฮิปฮอปอย่างหนุ่มเวย์ไฮไทเทเนียมนะคะซึ่งเห็นแบบนี้เนี่ยอายุ สามสิบ ต้นๆนะจ๊ะเออแล้วก็เป็นคุณแม่ที่คลอดน้องมาพร้อมกันสองคนเลยด้วยแต่ว่าเข้าไปอยู่ในแก๊งเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าคนคนนี้เหรอที่มีลูกแล้วเอาจริงๆเพราะว่าพอไปอยู่รวมๆกับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคือเขาก็ยังเป๊ะแล้วก็ยังยิ่งเป๊ะกว่าเดิมอีก
โอ้โห เออใช่จริง ไม่แล้วคือลูกสองแล้วด้วยไง
ถูก
คือลูกสองนี่คือไม่ได้โอเคไม่ได้ท้องสองครั้งก็จริงแต่หมายถึงว่าต้องเลี้ยงพร้อมกันสองคนน่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องเหนื่อยมากๆแล้วก็คุณสามีเนี่ยก็มีกิจการธุรกิจก็เยอะคุณแม่เนี่ยก็
เออ อือหือ
มีทำเสื้อผงเสื้อผ้าใช่ไหมคะเกี่ยวกับขอ่
ใช
งน้องๆเด็กๆเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นนะ
แต่ว่าก็ยังแบบเป๊ะมาก
ถูกจะบอกว่าลูกก็น่ารัก พ่อแม่ก็น่ารักนะคะตำแหน่งคุณแม่สุดฮอตไปไหนไม่ได้
อืม จริงๆนะคะ เป๊ะกว่าเดิมอีกนะจ๊ะ
อืม ใช่ไหมแล้วดูคุณพ่อสิ วัยรุ่นวัยรุ่นเนาะ
ใช่เขาก็ยังดูสดใสดูแบบยังดูเด็กดูน่ารักแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนไม่ใช่ติดตามคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียว คนติดตามลูกเขาก็เยอะ
เออจริง
เขาจะลงคลิปน่ารักน่ารักของลูกเขาแบบมาให้ดูตลอดเลยนะ
ใช่ไหมคนแรกนี่น่าจะโอเคเห็นด้วยกันทุกฝ่ายนะคะ
อืม อันนี้หนึ่งในแก๊งนางฟ้ามีอีกคนหนึ่งอีก
ใครเอ่ย
มีอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกว่าสวยเป๊ะแล้วก็ยังดูแบบเป็นเป็นเด็กหลาย ๆ คนยังจำภาพว่าเป็นอะไรนะหวะขวัญใจหรืออะไรหวานใจอะไรสักอ่ย่างนึงที่เขาเล่นละครน่ะ
ใช ถูก
นั่นก็คือคนพอลล่าเทเลอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังท้องลูกอีกคนหนึ่งใช่ไหมคลอดแล้วด้วย
ดู คลอดแล้วคลอดเป็นน้องชายเป็นลูกชายซึ่งเนี่ยคือน้องไลลาคนโต
โอ้ยน่ารัก
ดูสิลูกโตแล้วคุณแม่ก็ยังสวยอยู่นะ
ค่ะ เคยเจอตอนที่เขาท้องน้องคนที่สองเนี่ย คือไม่มีส่วนไหนที่ดูอ้วนเลยอะนอกจากมีท้องออกมาเฉยๆอ่ะ
ยกเว้น ใช่ไหมแขนขายังเรียวเล็กอยู่เหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเธอเนี่ยอายุ สามสิบ ต้นๆ เหมือนเช่นกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็คือลุคของเขาด้วยด้วยบุคลิกด้วยมั้ง บุคลิกของเขาเสียงของเขาเนี่ย
เนาะ
มันดูเด็กอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะดูแบบ
ใช่ก็นึกถึงขวัญใจที่หนูบอกแล้วเนอะซีรีส์เนิอะ
จร งๆใช่ค่ะ
คือเนี่ยแหละลูกสองของแท้เพราะว่าท้องสองท้องทีละคนทีละคนนะคะ ไหนจะเลี้ยงลูกคนโต
จริง
ไหนจะท้องน้องคนเล็กไหนจะทำงานไหนจะทุกอย่าง
ๆใช่ อืม
ชีวิตดีอ่ะ
หรือว่าเขาทำงานเยอะเขาก็เลยยิ่งทำให้แบบว่าต้องดูแลตัวเองด้วยไหมแล้วมันก็อาจจะทำให้น้ำหนักมันเลยลดลงไปเองด้วยหรือเปล่า
ก็ มีสิทธินะ
ก็มีส่วนเนาะเออเพราะว่ายังต้องอยู่
อ๋อแต่ถ้าเป็นเราล่ะทำงานเยอะเรายิ่งอ้วนเหนื่อยแล้วก็กิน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 
เออ เออ ก็ไม่แน่ แล้วแต่โครงสร้างของเขาด้วยมั้งแต่คนต่อไปนะคะ
เออ ใช่ไหม
ต้องบอกว่าฝ้ายเนี่ยเริ่มร้องเพลงของเขาตั้งแต่อายุยังไม่ขึ้นเลขหนึ่งเลยนะคะ หมายถึงเลยแบบสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงเลย
ฮะ ยังเลขตัวเดียวอ่ะ
ถูกเด็กมากๆเลย
เออ
คนนี้นะคะ เห็นมาในวงการนานมากกับพี่นิโคเทริโอนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะ ก็จำได้เลยอัลบั้มหนูของหนูอ่ะยังไม่ถึงเลขเลขแบบว่าสิบขวบใช่ไหม
อ่า
พี่อ่ะอยู่มหาวิทยาลัยแล้วล่ะ
จริงเหรอ
เออเรายังตัดผมตามเลยตอนแบบอัลบั้มแรกของเขาว่าเป็นผมซอยสั้นน่ะพี่นิโคเทริโอนั่นเองดูสิ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวนี้คือจะบอกว่าเขา healthy มาก
อ๋อ
คือแบบว่าดูแลสุขภาพหุ่นเป๊ะมากๆเลยนะคะ จะบอกว่า firm แล้วก็ดูเด็กกว่าแต่ก่อนด้วย
ใช่ไหม ถูกคือต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนก็ดูเด็กอยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งเด็กเข้าไปอีกนะคะยิ่งซิงเกิลใหม่ของเขาเราเปิดให้ดูกันนะแบบน่ารักแบบถ่ายที่สวนสนุกดูสดใสอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ จะบอกว่าเป็นคุณแม่ที่ออร่าจับมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทั้งเรื่องของงานเพลงแล้วก็เรื่องของชีวิตรักเนี่ยก็ดู happy เหลือเกิน
ใช่แล้ว กับคุณต้นนะคะก็เป็นเหมือนที่ทำธุรกิจลิมาโคโค่
อืม
คือก็เคยไปเจอล่าสุดเนี่ยที่ทองหล่อก็มากันทั้งครอบครัวเลยนะ
ค่ะ อ่า
มีคุณนิโคมีน้องทิกเกอร์แล้วก็มีแฟนหนุ่มของเขา happy เป็นครอบครัวสุขสันต์
ติ๊กเกอร์ อื ม ไม่น่าแหละทำไมถึงดูสวยอันสวยเอาเนาะ
คนนี้นี่หลักสี่กว่าๆแล้วนะจ๊ะอีกนิดนึงจะดอนเมืองแล้วนะจ๊ะเอ
ตายละ
อดูเป๊ะมาก
ตายแล้ว ตายแล้ว
เนอะดูสิ ถ้าเป็นเราถ้าเป็นเราเราเราอายุเท่าเขานี่เราจะได้ไหม
เราจะอ๋อกระโดดบันจี้จัมป์อยู่ช่วงนั้น
<laughs> โถกระดูกกระเดี่ยวก็คงไม่เหลือแล้วล่ะแต่คือจริงๆ
<laughs>
คือถ้าเราได้แบบ เรียกว่าอะไรครึ่งหนึ่งของเขาก็ยังดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ต้องดูแลตัวเองนะคะ
เออ
เดี๋ยวนี้ยิ่งเป็นสาวๆวัยรุ่นเนี่ยยิ่งยอมไม่ได้
ใช่ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะจ๊ะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอีกนะคะ คนหนึ่งมีลูกหนึ่งเออสองคนมีลูกหนึ่งคน
อ่า
อีกหนึ่งคนมีลูกสี่
เอ
เออ
อ คนนี้เนี่ยโอ้โหนะต้องดูเลยจริงๆนะคะ
ใช่ไหม ห้ามพลาด
ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ มีเพลงน่ารักน่ารักนะคะ จากน้องนนทนนท์ค่ะ เพลงนี้เนี่ย เพลงเนื้อหาดีมากแล้วก็
ค่ะ
เอ็ม วี ก็น่ารักมากด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าไม่รักเธอจากน้องนนท์ค่ะ
สอนเปลี่ยนแล้วค่ะ อิมก็เปลี่ยนแล้วค่ะแล้วคุณล่ะเปลี่ยนหรือยัง
แล้วคุณล่ะเปลี่ยนหรือยัง
จากเมื่อก่อนนะคะที่มันเคยอ้วนอ้วนมากๆคือดูหน้าแก่แขนนี่เป็นแบบอุ้ยนักมวยดูเป็นแบบล่ำๆต้นขานี่แบบโตสนุกชัดๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเป็นแบบผีเสื้อสมุทรฉันต้องใส่อะไรอะผ้าถุงเสื้อคอกระเช้าขาดความมั่นใจไม่กล้าไปไหน ต้องคิดหาวิธีที่แบบต้องผอมให้ได้ใส่ชุดโอนามิปัจจุบันน้ำหนักลดไปถึง ยี่สิบสอง กิโลดูผอมหุ่นดีสวยทุกวันนี้อุ้ยฉันเป็นนางเงือกคือสามีคือแบบเฮ้ยมองด้วยสายตามาเปลี่ยนไปคุณทำได้ยังไงอะคะมาคือฉันใส่ชุดโอนามิค่ะสามีฉันก็แบบออกงานกับคุณได้แล้วต่อไปนี้ชุดผ้าไทยเอวกิ่วเลยฉันก็ใส่ได้หมดทุกชุดนะคะดูดิคะใครก็ทายอายุมาไม่ถูกว่ามันอายุเท่าไหร่ มาเปลี่ยนด้วยกันไหมคะ
ใหม่โอนามิโซมาโตคาเฟอีนเม็ด ดอท เอส Chef Design ผสมคาเฟอีนจากผงกาแฟ สัมผัสกลิ่นหอมละมุนอ่อนๆของกาแฟ โทรสั่งซื้อตอนนี้รับฟรีโอนามิเคลียร์สเปรย์สเปรย์กระชับสัดส่วน เพื่อหุ่นสวยเพรียวกระชับ double action ไทเกอร์ช้อปปิ้งโทรเลย หนึ่งหนึ่งสี่สี่
บันบัน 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 จุดเริ่มต้นแห่งความมัน บันบันถั่วลันเตาอบกรอบ อร่อยโดยรส spicy เทริยากิ บันบัน ถั่วมัน เคี้ยวสนุก
Gotta be.
มาช่วยเหล่านักสืบแก้บล็อกเพื่อไขปริศนาและรวบรวมงานศิลปะกลับคืนมาในเกม Line Trio ลูกค้า ดี แท็กและ Happy โหลดป๊อปรับเลย สามพัน เหรียญและ สิบหก รูบี้ แถมเล่นฟรีไม่มีค่าเน็ต ถึง สิบห้า มีนาคมนี้จาก Happy
คอแห้งฮะเลมอนมะนาว แฟนต้าไอซี่เลมอนมะนาว
มโนอยู่นั่นแหละ
ขอหน่อยนะ
อ่ะ ลองเลย
ไม่แฟนต้าไอซี่เลมอนไลม์เลมอนมะนาวดีกว่ามโน
ความสนุกบนสนาม นี่สิโซเชียลของจริง ไอศครีมเนสเล่ไมโลแบบที่ชอบ อร่อยเต็มๆกับช็อกโกแลตเข้มข้นและประโยชน์จากมอลต์
อืม อร่อย like เลย รู้นะว่าอร่อย ตั้งใจเล่นกันหน่อย
แม่ชอบ ไอศครีมไมโล อร่อยมาก Nestle Good Food Good Life
GOSSIP บันเทิง
กับ GOSSIP บันเทิงนะคะ
มา
topic ของเราคุณคิดว่าคุณแม่ดาราคนไหนสวยเป๊ะสุด
ใช่แล้วค่ะ ส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาได้นะคะ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  นะคะ มาต่อกันคนต่อไปเลยนะคะ คนนี้ คุณแอปทักษะอ่อนนั่นเองนะคะ
ๆใช่ คนนี้จะบอกว่าอายุของลูกอ่ะน้อยที่สุดในกลุ่มนี้นะเพราะเพิ่งคลอดน้องปีใหม่ไปเมื่อวันปีใหม่นี้เอง
อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังเป็นคุณแม่ที่สวย คือแม้แต่ตอนตั้งท้องเนี่ย ก็คือยังแต่งตัวสวยออกมางานออกมาอะไรนี่ก็คือสวยเป๊ะตลอดนะคะเออ
ค่ะ นี่จริงๆจะบอกว่าคนนี้ลูกพี่จานิสแต่ฝาแฝดเนี่ยสองคนนี้เฮ้ยน่ารักมากอ่ะนี่น่าจะเป็นอยู่ในโผเราได้อีกคนนึงเลยนะคะคือที่อุ้มอยู่อ่ะข้างๆคุณแอฟอ่ะเป็นฝาแฝดชายหญิง
อืม อืม เออ ค่ะ ค่ะ คือ
ดูเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
โตมาก็อาจจะเป็นเอ่อเหมือนอะไรนะน้องไก่ไข่อ่ะ
เออเออเฮเดนโจชัว
เอ่อ อะไรประมาณนั้น
เออแต่ไม่ไม่ได้ก็บรุกลินกับบีน่านะคะบีนาเนอะ
อ่ามามา มา feel เดียวกันเลยนะ
ใช่ไหมเพราะว่าชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะซึ่งคุณแอฟเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนะเป๊ะมากๆดูแขนขานี่เหมือนเดิมดูตอนคลอดแล้วปกติคนเขาจะยังบวมอยู่นะคะนี่ไม่บวมเลยยิ่งวันที่คลอดออกมาวันนั้นเหมือนแบบว่าเหมือนหน้าเป๊ะอะคมอยู่ในห้องคลอดอะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ใช่ คือคือเหมือนกับว่าเล่นละครอยู่อะ
เออจริง
เหมือนแบบเวลาละครแบบว่าคลอดมาแล้วคุณแม่แบบรอรับลูกแล้วสวยมาก
สวยเลย
แต่ว่าถ้าตอนนี้ใครที่คิดถึงบทบาทของการเล่นละครของคุณแอฟก็คงต้องรอกันไปก่อนนะ
เออ ใช
ตอนนี้เขาก็คงขอ่เวลาเลี้ยงลูกก่อนนะ
นี่ดูสิสองแม่นะคะ
ตายแล้วตอนนี้คนในวงการก็กลายเป็นว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรอย่างงี้ตลอดเลยต้องรอต่อไปนี่พี่หญิง
ถูก โอ้ยตายแล้วพอเถอะเนี่ยดูสิ
<laughs>
หุ่นนี่ไม่แพ้กันเลยนะเห็นไหม
อ๋อ
ดูหน้าแขนขาอะไรต่างๆเนาะ
ตายละ
เล็กกระปิ้วหนึ่งดูหน้าลูกยังใหญ่กว่าเลยแก้มยุ้ยใช่
สวยจัง อ้า เด็กเด็กเด็กยัง
เนื้อน้องปีใหม่อ่ะ
ยังดูเล็กๆนะคะ แต่ว่าคนต่อไปนี่สิคะไม่มีใครสู้คนนี้ได้เลยนะคะ
อ่ะ
เพราะว่ามีลูกแล้วสามยังจะขยันมีอีกคนอยู่ในท้องอยู่ตอนนี้
โอ้โหสุดยอดมากๆคุณพลอยชิดจันทร์นั่นเองค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วเขาอายุกันเขาอายุแค่ยี่สิบหกปีเท่านั้นเองนะคะ
นี่คือลูกชายสองลูกผู้หญิงหนึ่งในท้องอีกหนึ่ง
แล้วลูกคนโตคนน่ารักมากดูหน้าสิ
อ๋อคือคุณพ่อเป็นคนฮ่องกงไงหรือหรือหรือญี่ปุ่น
ใช่ น่าจะฮ่องกงใช
คนฮ่องกงใช่ไหมเอ่อเพราะว่าน้องคนแรกเนี่ยชื่อทาชิโน่สี่ขวบแล้วดูคุณพ่อสิ่โอ้โหคุณพ่อนี่แบบว่าเป็นตีหนุ่มเลยอะ
อืม ใช น่ารักมากหน้ามาสไตล์เดียวกันหมดเลยนะคะ ตามมาด้วยน้องชิลลี่นะคะ อายุเป็นลูกสาวนะ
ค่ะ
อายุสองขวบนะคะ ส่วนคนสุดท้องก็ชื่อชีต้าอายุหนึ่งขวบ แต่ว่าต้องรอดูต่อไปว่าคนที่กำลังท้องอยู่เนี่ยจะชื่ออะไร
โอ้โห เฮ้ยท้องเขาทรงแปลกมากเลยอะ
เออเนาะเหมือนแบบว่า
สะดือจุ่นเบาๆด้วยคนนี้ผู้ชายอีกแน่เลยอะดูจากทรงท้องแล้วอะ
หรอ
เนอะผู้ชายคอยดู
เออ
ตายยังเซ็กซี่ได้อยู่อะแล้วท้องไม่มีแตกลายเลยนะจ๊ะส่องไปถึงขนาดนั้น
<laughs> เป๊ะเป๊ะคุณแม่เป๊ะมากๆจริงๆ คนนี้ต้องยอมจริงๆนะคะต้องโหลด
ไม่แต่คนนี้คือเขาอายุแค่ยี่สิบหกไง
อ่า
ใช่ปะก็แบบ
แต่ทำถูกแล้วนะ ตอนนี้รีบๆมีแล้วก็จะได้ปิดทีเดียว
ฝ้าย ได้ข่าวอายุเท่ากันเลยนี่พลอยชิดจันทร์
ไม่แต่หมายความว่าถ้าเขาอยากจะมีลูกมีลูกเยอะขนาดนี้เนี่ยควรจะรีบไงแล้วก็ต่อไปก็คือจะทำงานจะอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ก็จะได้ดูแลพร้อมกันทีเดียว
อ๋อจะได้ทีเดียว แหมนึกว่าจะบอกว่าอยู่ในช่วงอายุที่เหมาะสมเพราะฝ้ายก็เหมาะสมพี่เลยมาไกลแล้วล่ะ
โอ้โห
ของพี่ตัดได้แล้วล่ะ
ไม่ได้หรอก ต้องมีสักคนนึงเอาไว้แบบน่ารักน่ารัก
<laughs> ไม่แล้วดูสิ ไม่แพ้กันเลยอ่ะ
ถูกแล้วเขาชอบแต่งตัวเหมือนกันทั้งบ้านด้วย
ใช่ไหม
ต้องแต่งเสื้อผ้าเหมือนกัน
แต่สี่คนนี่ไหวได้ยังไงอ่ะ
โตขึ้นมานี่คืออยู่กับคุณแม่นี่เหมือนเป็นพี่น้องกันเลยนะ
โอ้ ไม่เหงาเลยเนอะใช่ไหมก็เนี่ยแหละนะคะอีกหนึ่งคน
อืม ค่ะ
และสุดท้ายในช่วงนี้นะคะไอด้าไอราดานั่นเองสาวคนนี้นี่เป็นคุณแม่สุดแนวเปรี้ยวมากๆถึงแม้ว่าปี่ที่แล้วจะมีข่าวใหญ่ระหองระแหงเลิกรากับแฟนหนุ่มอย่างไอแอมมี่
ใช ใช่ใช่ค่ะ
เดอะบอททอมบลูส์
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าคนนี้ก็ยังดูแลลูกนะคะ น้องลัลลาเบลนะคะ ก็ยังน่ารักนะ
แต่รูปนี้ลาลาเบลเหมือนผู้ชายอ่ะ
เนาะ
โอ้
รูปนี้หน้าคล้ายๆแอมมี่หน้าเหมือน
จริง แล้วจะบอกนะเขาชอบแต่งตัวให้ลูกแบบว่าแนวแนวเหมือนกันน่ะเออน่ารักมาก
อืม ก็ดูจากทรงผมสิ
ใช่ไหม
ทรงผมน่ะ
แต่นี่คือดูสิคุณแม่ลูกหนึ่ง
อืม ผอมมาก เขาเป็นคนที่โครงมาแบบตัวเล็ก
โอ้
แขนเล็กขาเล็กอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ไหมตอนท้องเขาก็ไม่ได้ขึ้นเยอะเนาะ
เพราะฉะนั้น ถูก เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยเขาจะแบบว่าเหมือนขึ้นง่ายลงง่าย แล้วก็ขึ้นมาไม่ค่อยเย้อะเท่าไหร่
โอ
แต่ถ้าคิดเป็นแบบเราสิ โอ้โห
<laughs> แล้วก็ก้มลงมามองตัวเอง
ต้อง ตายแล้วฉัน
เฮ้อ นี่เรานี่เราไม่ได้ท้องอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ว้าย
โอ้
แรง ยังค่ะยังยังยัง
โอ้ดูสิ แล้วคือเขาจะน่ารักตรงที่ว่าเขาจะแบบทำเครื่องประดับเองจากทำเล่นๆใส่เองจนตอนนี้ก็ขายจริงจัง
อืม ใช่แล้ว
เอ้ยแต่รูปรูปนี้ก็น่าเหมือนไอด้ามากกว่าแล้วล่ะ
อ่า
เออ ผสมผสมกันเนอะ
ใช่ใช่แต่ว่าจากดูจากหน้ามาแล้วก็รับรองว่าโตขึ้นมาก็น่ะ
เปรี้ยวเหมือนคุณแม่
แน่นอน
ชัวร์
ไม่ทิ้งลายกันแน่นอนนะคะอ่ะอย่าลืมส่งกันมาด้วยแล้วกันนะคะว่าคุณแม่คนไหนนะคะที่มีลูกแล้วยังสวยเป๊ะอยู่นะคะ เอสเอ็ม
ใช่แล้ว
เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  อย่าลืมนะจ๊ะมีเสื้อยืดรออยู่
ช่วงหน้า ช่วงหน้าจะมีแต่คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะเออ
อืม
ดูซิว่าจะมีคนที่คุณคิดอยู่ในใจหรือเปล่าค่ะ
อืม
เมนทอส เย็นใจ แน่จริง บันบัน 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 จุดเริ่มต้นแห่งความมัน บันบันถั่วลันเตาอบกรอบ อร่อยโดยรส spicy เทริยากิ บันบัน ถั่วมัน เขียวสนุก
คิดไม่ตก อยากตะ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 
คิดไม่ตก อยากตาย จากฟ้าและอารามนาย Garden the Memories โปรเจกต์รวมศิลปินจากค่าย Garden Music ดาวน์โหลดเพลงนี้โทร ดอกจัน สามสามเก้า เก้าหกหก หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอส เฟรนด์ ดอท คอม
ความสนุกบนสนาม นี่สิโซเชียลของจริง ไอศครีมเนสเล่ไมโลแบบที่ชอบ อร่อยเต็มๆกับช็อกโกแลตเข้มข้นและประโยชน์จากมอลต์
อืม อร่อยไลค์เลย รู้นะว่าอร่อย ตั้งใจเล่นกันหน่อย
แม่ชอบ ไอศครีมไมโล อร่อยมาก Nestle. Good food, good life.
ตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ
หยุดตรงนี้ที่เธอ The Positive และอัน Garden the Memories โปรเจกต์รวมศิลปินจากค่าย Garden Music ดาวน์โหลดเพลงนี้โทร ดอกจัน สาม สาม เก้า เก้า หก หก หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอส เฟรม ดอท คอม
GOSSIP บันเทิง
กลับมานะคะกับ topic ประจำวัน
ใช่แล้วค่ะ คุณแม่คนไหนนะคะ มีลูกแล้วยังสวยเป๊ะอยู่เลยนะคะ
ใช่ไหมคุณแม่ของเราไงคุณแม่ของเราก็ยังสวยเป๊ะอยู่
เออ เออ
เพราะคุณแม่ของฉันก็ลูกสี่แล้ว
อ่า
โอ้ยแล้วเวลามาม่าไปไหนนะโอ้ยนางตีโป่งนะโอ้โหพองมากหลังๆมาพี่ทำผมทรงนี้นะคนจะชอบบอกว่าเหมือนมาม่า บางทีถ้ายิ่งสูงๆนะเหมือนเลย
อ่าด้านหน้าด้านหน้าหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอ ออย่างงี้ ฟูๆเหมือนใส่หมวกกันน็อกตลอดเวลาจริงแล้วแม่ฉันแต่งตัวแรงมาก
เมาคุณแม่ตลอด
เมาตลอดแม่ฉันจะเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อแบบเป็นเป็นโทนสีเดียวกันน่ะกระ
เมาตลอด อ่า match match match
เป๋าต้อง match รองเท้าต้อง
อ่า
match โอ้สุดยอด
เก๋นะ ตายแล้วไม่น่าล่ะคุณลูกเป๊ะจะใคร
เห็นไหมฉันก็ยอมไม่ได้หรอกเออจริง
อ๋อ เอาสิเอาสิ
เราต้องอวยแม่เราเองบ้าง
อย่างนี้แสดงว่าตอนมีลูกต้องเป๊ะด้วย
ก็ก็เป๊ะอยู่นะเออบังเอิญจำไม่ได้
อืมหมายถึงตอนพี่หญิงนะ
อ๋อเราหมายถึงฉันเหรอโอ้อย่าพึ่งเลยตอนนี้ฉันก็จะเจ๊งอยู่แล้ว
เออ <laughs> เอามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ คุณแม่ที่เขามีลูกกันแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
คนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยตอนที่เขาท้องเขาก็ยังมาจัดรายการอยู่เลยนะตอนนั้นนะทำรายการน่ะเขาไม่หยุดงานเลยนะ
เออจริงจริง เพราะว่าอาจจะแบบเหมือนกับว่าไม่ได้ป่วยอะไรไงร่างกายแข็งแรงหายแพ้แล้ว
เออ บางบางคนบางคนแบบว่าเหมือนกับว่าพอท้องอยู่แล้วไม่ได้ทำอะไรยิ่งรู้สึกแบบ
ค่ะ
ฟุ้งซ่านนะ
ใช่ถูก
เออไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องทำงานอะไรอย่างนี้กับคนนี้เลยนะคะคุณแม่คุณอ้อมพิยดานั่นเองค่ะ
นี่มีการออกหนังสือด้วยนะคะนาวาสเมนูก็เป็นอาหารสำหรับน้องอะเนอะแต่รู้เล่ยเคยไปสัมภาษณ์คือเขาห่วงห่วงน้องมากเขาบอกว่าบ้านแทบจะเช็ดแอลกอฮอล์ทุกจุดน่ะ
อืม ใช อื
โอ้ขนาดนั้นเลยอะ
ม จริงๆแล้วบางทีสะอาดเกินไปก็ทำให้ลูกไม่มีภูมิต้านทานเหมือนกันนะจริงๆบางคนหลายๆคนอย่างเงี้ยแบบว่ามือไม้ห้ามโดนอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นโรคทีเนี่ยเป็นหนักกว่าคนอื่นนะเพราะไม่มีภูมิคุ้มกัน
ก็ใช่ไง ใช่ แต่เขาก็แหมเพื่อความแบบว่าสบายใจของคุณแม่นะคะ
นะก็เป็นห่วงนะเนาะ
ตอนที่คุณน้องเขาล้มลงเล่นกระโดดกระโดดกระโดดเองฟันหักกับคุณแม่แทบตายอ่ะคือคุณแม่บอกไม่ได้อะไรนะโกรธตัวเองที่ดูแลลูกไม่ด
โอี้ยอย่างเงี้ยแหละเนาะ
อย่างเงี้ย คือลูกคือแก้วตาดวงใจสุดฤทธิ์มากน้องนาวา
อืมนะคะก็ยังเป๊ะอยู่แล้วก็ยังดูไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะคะ
ใช่ไหมคือพี่อ้อมก็เป็นคนหน้าเด็กนะจริงๆก็น่าจะติดโผหน้าเด็กอีกหนึ่งคนได้เออเนอะ
เออ ได้อยู่นี่น่า
ดูสิยังไงก็อย่างนั้น
พี่อ้อมน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
น่าจะสักใกล้ๆสี่สิบละ
อ๋อ
อ๋ ดูสิ
ตายละ
เนอะดูยิ่งยิ่งทำผมอย่างเงี้ยยิ่งแบบโอ้ยแบวมาก
เอ อดูเด็กกันเข้าไปใหญ่แต่คนต่อไปคนต่อไปนี่ยิ่งยิ่งมีลูกยิ่งตอนนี้ยิ่งเป๊ะยิ่งสวยยิ่งหุ่นดีมาก
เออ เออจริง เหมือนแซ่บขึ้นกว่าเดิมเนอะ
หุ่นดีมากจนแบบทุกคนต้องพูดถึงอะ
ใช่แล้วเธอก็คือ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็พี่แกก็ซิทอัพ
เออเออเออใช่เคยเห็นไอจีอ่ะ
จริงๆใครใครอัดคลิปมาลงก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนเพื่อนกันอ่ะแบบนั่งอยู่คุยสคริปต์อยู่ก็
เอ อ ซิทอัพ
โอ้ซิทอัพกับเก้าอี้
อะไรจะฟิตขนาดนั้น
จริงๆใครคะ
คุณหนิงปณิตานั่นเองค่ะ
อื
นี่อ๋ออาจจะต้องการฟิตเพื่ออุ้มลูก
ม <laughs> แบกแบกน้องนะ
เออแบบน้องนิรินนะคะซึ่งน้องนิรินก็เป็นอีกหนึ่งแบบว่าลูกของคุณแม่ดาราที่เป็นเหมือนแบบเน็ตไอดอลอีกหนึ่งคนนะ
อืม อ่า
คนชอบเข้าไปดูแล้วก็ติดตามทั้งเรื่องของแฟชั่นแล้วก็ความน่ารักเนอะ ดูสินี่สมาคมเมียจ๋าใช่ไหมรู้สึก
อืม ใช่สวยมากแล้วก็ขยันมากด้วยนะคะเป็นคนที่มีวินัยในการออกกำลังกายมากๆเมื่อเช้าเมื่อเมื่อเช้าวันก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะชวนกันไปออกกำลังกายตอนเช้า
ใช่ อ๋อ ใช่ กับเมพิชชี่
ถูกจนพิชชี่บ่นนะ
เออ นั่นน่ะสิ
คุณแม่ชวนมาออกกำลังกายแต่เช้าอย่างนี้
แต่ก็ดีนะ แต่ว่าอยากรู้ว่าเขาจะมีลูกคนเดียวหรือเปล่า หรือว่าอยากจะมีอีกคนนึง
ก็ไม่แน่แต่ว่าถ้าออกกำลังกายเยอะขนาดนี้ก็คงไม่มีแล้วแหละ
คนเดียวเหรอ เนอะ
เพราะว่าถ้ามี fit and firm ทีเดียว
ใช่เพราะอาจจะแบบรักษาหุ่นแล้วเนอะ แต่ว่ามีลูกคนเดียวก็จริงๆก็อาจจะแบบเพียงพอแล้วไงเพราะว่าเหมือนกับว่าจะได้ทุ่มเทดูแลให้เต็มที
ใช่ ถูกแล้วเขาก็ทำงานเยอะด้วยนะคะอืม
่ โอ้แต่ดูน้องนิรินสิ น่าจะบอกว่าหน้าเหมือนคุณพ่อคุณแม่ใครดี
หน้าเหมือนคุณพ่อนะรูปนี้
เออรูปนี้เหมือนคุณพ่อ
รูปนี้หน้าเหมือนคุณพ่อ
เนอะ
อืม
ดูแล้วแบบว่าอุ้ยตายถือว่าเป็นแบบครอบครัวที่น่ารักนะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง
อืม
เมื่อปีก่อนนู้นแต่
แต่ตอนนี้ก็ happy ดี
ใช
นะคะเป็น่ครอบครัวที่น่ารักนะคะอีกครอบครัวหนึ่งครอบครัวต่อไปก็น่ารักเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีธุรกิจที่ทำร่วมกันแล้วก็มีวิธีการแก้เคล็ดด้วยนะบ้านนี้
ค่ะ เออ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 
เออหลายคนแอบงงกันด้วยนะจ๊ะ
แหมพูดถึงคนนี้นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่คุณเอพรทิพย์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นคุณแม่อารมณ์ดี เพราะคุณลูกก็อารมณ์ดียิ่งกว่านะจ๊ะ น้องภูภูดิต
อืม ค่ะ
คือที่บอกธุรกิจก็คือทำเอ่อแม่น้ำพริกแม่ลูกอ่อน
ทำน้ำพริกใช่ไหม ใช่แล้วก็ไหนจะมีกล้วยของพี่ป๋อด้วยใช่ไหมใช่เขามีธุรกิจกันเยอะมาก
เอาเหรอ โอ้โหตาย
แล้วแถมยังมีวิธีการแก้เคล็ดด้วยนะจ๊ะก่อนหน้านี้ที่เขาไปอะไรนะเซ็นใบหย่าใช่ไหมแค่หย่าชั่วคราวไงเพื่อให้ครอบครัว
ยังไง อ๋อ ใช่ เหมือนผัวชั่วคราวปะเออ
อ๋อฟังฟังแล้วก็งงๆนะแต่เป็นวิธีการแก้เคล็ดของเขา
ก็คือหย่าแล้วก็แต่งใหม่จะได้บอกว่าแต่งงานสองรอบนะคะ
ถูก อะไรประมาณนี้แต่ว่าดูสิยังหน้าเด็กยังเป๊ะแล้วอะไรก็อย่างที่สำคัญเลยเนี่ยคือต้องเป็นคนอารมณ์ดีไง
แล้ว คือจะบอกว่าคุณเอ๋เนี่ยนะ ตัวจริงสวยกว่าในทีวีและในรูปอีกเยอะ คือพี่เคยเจอแบบ
อืม
เฮ้ย คนนี้เลยเหรอ แบบสวยมากและขาวผ่องใส
อืม ค่ะ
คือแบบบอกเลยว่าแบบเป๊ะมากอ่ะ โอ
เออแล้วหุ่นดีมากด้วยนะ
้ ใช่ไหม
แบบว่าหุ่นเป๊ะมา ก
น่าอิจฉาจริง ๆ เลยนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความสุขนะคะเพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกก็
อืม
happy
อืม
ใช่ไหมอ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคุณแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกกันแบบว่าเหนื่อยๆเพราะดูแต่ละคนเนี่ยทั้งสวยเป๊ะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ลูกก็น่ารักท่าทางจะแบบว่า
อืม
โอ้ใช้พลังงานเยอะ
ใช่ แต่ว่าเขาก็ได้ดูมีความสุขกันเหลือเกินนะคะ เหมือนกับหนึ่งเพลงที่เราเลือกมาให้ได้ฟังกันเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
ที่อยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเวลาที่เรามีความรักดีๆ หรือมีครอบครัวดีๆ เนี่ย เราต้องทุ่มเทให้กับเขาเยอะๆนะเพราะว่าเวลาที่เราไม่มีเขาไปแล้วเนี่ย
นั่นไง
ไอ้เวลาที่มันเสียไปมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดมากๆขอให้ไปหยิบกระดาษทิชชู่กันมานะคะสำหรับเพลงนี้รับรองว่าเอ็ม
คมมากเลยอะ โอ้โห
วี ซึ้งกว่าที่พูดไปอีก
ค่ะ
ค่ะ กับเพลงรักกันไม่ยังหายใจจากวงเคลิ้มค่ะ
จัดมา